สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ พี่ภัคจะมารีวิวแปรงเกลี่ยรองพื้นตัวดังมากๆใน TikTok เลยราคาร้อยกว่าบาทแล้วดูดิแบบ อืม จึ้งเลยคืออยากได้มากเลยนะคะแล้วพี่ภัคก็ได้กดสั่งมาลองนะ ก็คือเจ้า แปรงเกลี่ยรองพื้นตัวนี้นะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยกินรองพื้นน้อยด้วย แล้วก็ขนนุ่มมากๆ ขนแปรงของเขาค่ะ โอเค นุ่มจริงนะคะ นุ่มจริงให้ feel แบบนุ่มละมุนตุ้นเลยจริงๆนะ วันนี้นะเราจะมา test กับรองพื้นตัวนี้แล้วกัน เป็นรองพื้นที่หาซื้อได้ง่ายๆเลยใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ใช้ได้เผื่อใครที่ซื้อแปรงตัวนี้มาลองแล้ว อยากจะลองดูเลยว่า เอ้ย ลองใช้เนื้อรองพื้นเดียวกับพี่ภัคเลยจะได้ไหมนะคะ พี่ภัคจะใช้เป็นของไอ้นี่ Maybelline Fit Me Foundation Natural Matte Look นะ ตัวนี้จะเป็นสีหนึ่งสองศูนย์นะคะ เอาเท่านี้ ที่พี่ภัคเห็นในคลิปนะเขาก็จะแบบแป๊ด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 อย่างนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะใช้แปรงเกลี่ยเลย เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นไง ฮึบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบ มันก็เกลี่ยง่ายอยู่นะ เฮ้ย มันได้ไหม มันได้ไหม ฮึบ เดี๋ยวอันนี้เอาครึ่งหน้าเลยนะ อันนี้เมื่อกี้ประมาณตรงนี้ประมาณสิบวิได้นะคะ ลองดูกันก็คือครึ่งหน้าแรกเนี่ยช่วงทดลองน้ำหนักมือยังไม่รู้นะคะว่าเป็นยังไง ก็เอาจริงๆนะพี่ภัคก็ว่าเขาก็ไม่ได้แบบเกลี่ยง่ายแบบฟับฟับฟับสามทีเร็วขนาดนั้นเหมือนในคลิปอะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกลี่ยยากเลยก็ก็ง่ายก็ง่ายอะค่ะ แต่อาจจะประมาณห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทีนะ อ่านี้ก็ครึ่งหน้ามาแล้วนะคะตึ๊บ เดี๋ยวเราลองอีกครึ่งหน้าครึ่งหน้าทีนี้นี่เรารู้น้ำหนักแล้วนะเดี๋ยวพี่ภัคจะเอาอย่างนี้นะคะ เออนี่นี่นี่เอาแปรงจุ่มเนื้อรองพื้นดีกว่านะ อ๋อ อันนี้เราจะไม่กอภาพนะคะเราจะไม่เร่งความเร็วภาพนะคะเราจะมาดูไปด้วยกันเลย เอาความกินรองพื้นก่อนไม่กินเนื้อรองพื้นเลยนะ อ่าบนตาเขาทำแบบปึ๊บบนตาด้วยนะคะ จมูก โดยส่วนตัวพี่ภัคเนี่ยพี่ภัคเกลี่ยแค่บางๆนะช่วงนี้ไม่ได้ชอบแต่งหน้าแน่นๆเท่าไหร่นะคะโดยส่วนตัวแล้วถ้าเราต้องการแบบลงรองพื้นเราเป็นคนชอบลงรองพื้นชอบลง บี บี หรืออะไรแล้วชอบใช้ แปรงเกลี่ยหรือการเกลี่ยที่รวดเร็วเนี่ยพี่ภัคว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะก็ถือว่า ไม่เสียดายเงินหนึ่งร้อยกว่าบาทที่เราซื้อมาคุณภาพก็เกินราคา แล้วก็ทุกครั้งที่แปรงปาดลงบนหน้าเนี่ย ขนแปรงเนี่ยไม่บาดหน้าเลยนะพี่ภัคว่าซื้อมาใช้ได้ค่ะร้อยกว่าบาทเกลี่ยได้กิ๊กขนาดนี้ไม่มีลายเส้นไม่มีลายรอยอะไรของรองพื้นเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆไม่ได้เกลี่ยง่ายขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เกลี่ยยากอะไรมาก เป็นรองพื้นกลางๆนะ แล้วก็เกลี่ยลงบนหน้าเนี่ยพี่ภัคว่าแปรงก็ทำงานของเขาได้ดีค่ะ ถ้าใช้แปรงตัวนี้พี่ภัคว่าจะให้ลุคออกมาที่ธรรมชาติ แต่ถ้าต้องการความแน่นตึ๊บๆอาจจะต้องใช้การเกลี่ยรองพื้นแบบอื่นๆ แต่ถ้าคุณต้องการความปกปิดนวลๆให้หน้าของเราเรียบร้อยขึ้น เออ อีตัวนี้เอาได้ค่ะ ไปซื้อมาลองใช้กันได้ พี่ภัคก็โอเค
What you gonna do? I don't wanna.